ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับลำโพงอเนกประสงค์แบบพกพานะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ BT9 นะครับผม ก็เป็นดอกขนาด 8 นิ้วนะครับ เสียงแหลมก็จะ ตัวนี้นะครับ เสียงแหลม 4 นิ้วนะครับ ก็สวยงามแบบนี้เลยครับ มีไมโครโฟนแถมมาให้ 1 ตัวครับ แล้วก็พร้อมรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงมีแบตเตอรี่นะครับ ก็จะสามารถนะครับเสียบไฟบ้านนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้ทันที สายมีแถมไปให้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง DC 12 โวลต์ครับ ถ้าใช้งานภายนอกนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ สามารถจัมแบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ USB SD card นะครับผม มี volume เร่งเบานะครับ ปรับเบสปรับแหลมได้นะครับของ music นะครับ ทางด้านของ volume ไมค์นะครับ ก็จะอยู่โซนกลางนะครับ เป็น volume ไมค์นะครับ แล้วก็ปรับเบสไมค์ได้ ปรับแหลมไมค์ได้นะครับ แล้วก็มี volume กีตาร์นะครับ แล้วก็ปรับ echo นะครับ delay นะครับ มีมาให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เพิ่มช่องไมค์นะครับ มีช่องไมค์เพิ่มมาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องกีตาร์1ช่องนะครับ ก็ตามรูปเลยครับ สวยงามนะครับ งานไม้นะครับ หุ้มนะครับ หุ้มหนังนะครับ ลายไม้แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ มีขอบมุมกันกระแทกอย่างดีนะครับ หูจับนะครับ เป็นหูจับหูลากนะครับ กัน สามารถนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แบบนี้นะครับผม ไมโครโฟนนะครับ ที่แถมมาเป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรูปทรงโดยรวมรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆให้นะครับ 2,590 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ก็จ่ายจบที่ 2,590 บาทนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนกันนะครับ
เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ สวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ1 2เช็ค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 1 2 3 4
ครับเสียงไมโครโฟนก็เสียงดังนะครับ ฟังชัดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับ ผู้ประชาสัมพันธ์นะครับช่วยในการเรียนการสอนนะครับ ใช้ภายในห้องภายในอาคารนะครับ หรืองานกลางแจ้งก็สามารถใช้ทำกิจกรรมนะครับ ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าด้านล่างของเขานะครับ ก็จะมีหูลากนะครับ แล้วก็มีล้อแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข็นย้ายได้ อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 2,590 นะครับ จัดจบชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบเสียงกันเลยครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็สินค้านะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะต้องลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ